วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาติดตั้งเจ้าแชทบอทเนี่ยนะคะเข้ากับ Instagram ของเรานะคะ โดย step ที่ 1 ขั้นตอนแรกนะคะ คือเราจะต้องเปลี่ยนบัญชี Instagram ของเราที่เดิมเป็นบัญชีส่วนตัวเนาะให้เป็นบัญชี Instagram ธุรกิจก่อนค่ะ ให้เราเข้าไปที่ Instagram ของเราได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากดที่แถบด้านบนค่ะ แล้วนะคะให้เรากดที่ตั้งค่าค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกบัญชีค่ะ เลื่อนลงมาล่างสุดนะคะ ให้เราเลือกนะคะ เปลี่ยนไปใช้บัญชีมืออาชีพค่ะ กดดำเนินการต่อในแท็บพวกนี้ให้หมดเลยนะคะกดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกความสนใจนะคะเราอาจจะเลือกในสิ่งหัวข้อที่เขาแนะนำนะคะ หรือว่าเราอาจจะ search นะคะ หัวข้อที่เราต้องการที่จะแสดงความสนใจลงไปก็ได้นะคะ แล้วก็กดเลือกให้เรียบร้อยค่ะ กดเสร็จได้เลย จากนั้นนะคะ เราเลือกนะคะเป็นธุรกิจเนาะเราก็ใส่อีเมลเบอร์โทรนะคะของเราให้เรียบร้อยค่ะ เราเลือกเพจที่ต้องการใช้งานเนาะตรงนี้เราเชื่อม Instagram ZWIZ เข้ากับเพจ Facebook ZWIZ นะคะ ก็ให้เราเลือกเพจที่ต้องการเชื่อมได้เลยนะคะเรียบร้อยนะคะ เราก็ได้ Instagram นะคะที่เป็นบัญชีธุรกิจเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะขั้นตอนที่2นะคะ เราจะทำการเชื่อม Instagram ของเราเข้ากับเพจ Facebook ค่ะ ก็ให้เรานะคะเข้าไปที่นะคะ หน้าของเพจ Facebook ที่เราต้องการที่จะเชื่อม Instagram เข้าไปเลยนะคะ อันนี้เราเข้าไปที่เพจ Zwiz.ai chatbot ค่ะ จากนั้นนะคะในแถบด้านซ้ายนะคะ ให้เราเลือกนะคะตั้งค่าค่ะ จากนั้นนะคะเราเลื่อนลงมานะคะ จะมีหัวข้อ Instagram กดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วนะคะเรากดเชื่อมต่อบัญชีค่ะแล้วกดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ เลือกนะคะใส่ password นะคะกับตัว Account Instagram ที่เราต้องการเชื่อมกับเพจนี้นะคะนะคะ จากนั้นนะคะเรา refresh ค่ะ พอเรา refresh เสร็จนะคะ ก็เราได้ทำการเชื่อมนะคะ Instagram ที่ชื่อว่า ซีวิซเอไอ chatbot นะคะ เข้ากับนะคะเพจ ZWIZ AI Chatbot เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็คือเราจะต้องทำการอนุญาตนะคะ การเข้าถึงสำหรับ Instagram นะคะ บนนะคะ ซีวิซเอไอ chatbot ค่ะ โดยนะคะให้เราเข้ามาที่นะคะตัว cms.zwiz.ai/th/login นะคะ เมื่อเราเข้ามานะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ให้เรากดเริ่มใช้งานฟรีค่ะ เมื่อเรากดเริ่มใช้งานฟรีเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยใช้ตัวแชทบอทมาก่อนเนาะเราก็สามารถกดดำเนินการต่อเชื่อม Facebook ของเราเข้ากับแชทบอทตรงส่วนนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่ใช้แชทบอทของเราอยู่แล้วนะคะ เราต้องการที่จะเพิ่มตัว Instagram เข้าไปนะคะ ให้เราคลิกที่แก้ไขการตั้งค่าค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกนะคะตัวบัญชี Instagram ของเรานะคะ ในส่วนนี้นะคะถ้าใครนะคะไม่ขึ้น Instagram ของเรานะคะ แสดงว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนบัญชีธุรกิจนะคะ Instagram ของเราเนี่ยส่วนตัวให้เป็นบัญชีธุรกิจนะคะ ให้เราย้อนกลับไปทำในขั้นตอนที่ 1 นะคะ โอเค จากนั้นเราเลือกได้เลยค่ะ เชื่อมกับ Zwiz นะคะ Chatbot นะคะ กดถัดไปค่ะ ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เรากดถัดไปนะคะ ให้เราอนุญาตนะคะ การเข้าถึงเพจทั้งหมดค่ะ เพื่อการเพิ่มเพจ Chatbot ในภายหลังนะคะ จะได้สะดวกค่ะ กดถัดไปได้เลยค่ะ ให้เรานะคะอนุญาตสิทธิ์นะคะ ทั้งหมดในส่วนนี้นะคะ เพื่อการทำงานเนี่ยจะได้สมบูรณ์ทุกๆฟีเจอร์ค่ะ แล้วกดเรียบร้อยค่ะ กดตกลงได้เลยค่ะ ว่าเราได้ทำการเชื่อม Zwiz Chatbot เข้ากับ Facebook เราแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ Chatbot นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยตอบแชทตอบคอมเมนต์บน IG ได้แล้วค่ะ
สำหรับการตั้งค่า Chatbot นะคะ ให้เราเข้ามาที่ cms.zwiz.ai ค่ะ โดยนะคะเราจะทำการตั้งค่า Chatbot ในระบบหลังบ้านนี้ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าคำตอบของ Chatbot ไว้แล้วในนี้นะคะ เราสามารถเอาคำตอบนี้ไปใช้ได้ทั้งนะคะ บน Instagram Facebook แล้วก็ Line OA ค่ะ อันดับแรกให้เราเข้ามาที่ข้อความต้อนรับค่ะ แล้วเรามาเลือกตั้งค่าคำตอบกันค่ะ โดยนะคะเราต้องทำการสอนบอทก่อนนะคะว่าในฝั่งซ้ายเมื่อลูกค้าเนี่ยพิมพ์มานะคะเช่นคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะคะ ต้องการให้บอทตอบว่าอะไรในฝั่งขวาก็คือคำตอบของ Chatbot นะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือให้เราตั้งค่านะคะว่าถ้าลูกค้าเนี่ยพิมพ์คำว่าสวัสดีจ้า หรือคำประโยคอื่นๆยาวๆนะคะ ก็ให้เรามาสอนบอทในฝั่งนี้ได้เลยนะคะ โดยบอทนะคะก็จะจับความใกล้เคียงของประโยคเหล่านี้นะคะ เช่นถ้าลูกค้าพิมพ์ผิดเล็กๆน้อยๆเนี่ยลืมสระไออย่างเงี้ยบอทก็ยังเข้าใจอยู่นะคะ ก็ให้เราเอาคำมาสอนฝั่งซ้ายได้เลย ส่วนคำฝั่งขวาคือคำตอบของ Chatbot เราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการที่จะตอบลูกค้ารูปแบบไหนนะคะ เช่นเราตอบเป็นกล่องข้อความเนาะ ก็ใส่ข้อความไปได้เลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วเราจะเลือกใส่รูปภาพได้เหมือนกันนะคะแล้วเรากดดูภาพตัวอย่างก่อนได้ค่ะ เช่นถ้าลูกค้าเนี่ยพิมพ์มาคำว่าเมนูนะคะ หรือคำว่า hello เนี่ย บอทตอบกลับว่าสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วเรากดบันทึกได้เลยค่ะ ต่อมานะคะคำตัวเลือกนะคะคำตัวเลือกนะคะก็คือเป็นเหมือนปุ่มกดนะคะให้ลูกค้าสามารถ แตะปุ่มนะคะที่ติดต่อแอดมินหรือสาขาแล้วได้คำตอบที่ต้องการนะคะ guideline ไปยังบทสนทนาอื่นๆนะคะโดยที่เขาไม่ต้องพิมพ์เองนะคะ เช่นคำถามที่พบบ่อยเราสามารถเอามาใส่ในคำตัวเลือกได้ค่ะเช่นคำว่า โปรโมชั่น ใส่เสร็จแล้วเรากดบันทึกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราสามารถที่จะกดทดสอบบอทนะคะโดยการคลิกทดสอบบอทนะคะเราขยายใหญ่นะคะ ก็จะพามาที่หน้านี้นะคะ บอทเนี่ยนะคะก็ถ้าเราลองพิมพ์คำว่าสวัสดีจ้า บอทก็จะตอบกลับมานะคะคำที่เราสอนไปว่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำตัวเลือกนะคะต่างๆตัวนี้ซึ่งคำตัวเลือกต่างๆตัวนี้นะคะเราแค่คลิกเนาะคำว่าสาขาก็จะได้คำตอบที่ต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเอาคำว่าสาขาไปสอนบอทนะคะว่าถ้าลูกค้าคลิกที่สาขาต้องการให้ตอบกลับว่าอะไรเราจะไปตั้งค่าที่หัวข้อบทสนทนานะคะ ก็ให้เรานะคะเพิ่มบทสนทนาขึ้นมาใหม่เลยค่ะในบทสนทนาอันนี้นะคะเราตั้งชื่อให้เขาเช่นคำว่าสาขา สอนประโยคที่ลูกค้ามักพิมพ์เกี่ยวกับถามคำถามสาขานะคะเช่นคำว่าสาขาหรือลูกค้าอาจจะถามว่าขอแผนที่หน่อย เราก็เอาคำนะคะประโยคมาสอนฝั่งซ้ายได้เลยนะคะส่วนคำตอบฝั่งขวาเราก็เพิ่มได้เลยนะคะว่าเราต้องการตอบลูกค้าว่าสาขาเรา สาขาอยู่ ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ แล้วถ้าเราต้องการแนบลิงก์เราก็สามารถแนบลิงก์ได้นะคะก็ Copy ลิงก์ Google Map ไปวางไว้นะคะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ คำว่าสาขาของเราเนี่ยถูกเพิ่มไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราสามารถที่จะคลิกคำว่าสาขาหรือว่าพิมพ์คำว่าสาขาก็ได้นะคะก็จะได้คำตอบมานะคะเราลองดูค่ะคลิกคำว่าสาขาค่ะ คำตอบของ Chatbot ก็บอกมาแล้วว่าสาขาอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าพร้อมกับลิงก์ตัว Google Map ที่เราแนบไปนะคะแล้ววันนี้นะคะถ้าในหน้าตาของ Instagram เป็นยังไงนะคะ เราสามารถที่จะ ทักนะคะเข้าไปใน Direct Message ของเพจนะคะเพจนี้ที่ทำการเชื่อมต่อกับ Instagram นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ พอทักเข้าไปนะคะบอทก็จะตอบกลับมาเนาะสวัสดีครับนะคะ บอทก็ตอบกลับมาว่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะพร้อมคำตัวเลือกนะคะหน้าตาเหมือนใน Facebook เลยนะคะ แล้วนะคะ พอโบนัสพิมพ์คำว่าสาขาเนาะ ปุ๊บบอทก็ตอบคำตอบกลับมานะคะว่าสาขาอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าพร้อมกับนะคะตัวลิงก์ Google Map นะคะก็แสดงว่ามันขึ้นหน้าตาเหมือนกันเลยนะคะระหว่างในตัว Facebook นะคะ Messenger กับตัว Instagram Direct Message ค่ะ เรานะคะก็สามารถที่จะใส่คำถามนะคะคำตอบให้บอทเพิ่มเติมนะคะเช่นคำว่าโปรโมชั่นนะคะ เราสามารถที่จะเลือกนะคะสร้างคำตอบของบอทให้หลากหลายยิ่งขึ้นนะคะอย่างที่นิยมกันมากๆเลยนะคะก็คือตัว list menu หรือว่าตัว carousel นะคะมันดียังไงนะคะก็คือมันสามารถที่จะเพิ่มนะคะรูปภาพได้ทีละหลายๆรูปเนาะ เพิ่มไปเลย10รูปนะคะแล้วก็สามารถที่จะสร้างปุ่มกดเพื่อเชื่อมไปยังนะคะตัวร้านค้าบนแชทของเราได้นะคะ โดยนะคะถ้าวันนี้เนี่ยเราใส่สินค้าที่บริการร้านค้าครบวงจรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราใส่สินค้าต่างๆของเรานะคะลงไปในนี้นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะเราใส่ไปเสร็จแล้วเราสามารถที่จะเชื่อมตัวร้านค้าบนแชทเข้ากับปุ่มกดได้ค่ะ วิธีการนะคะก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะเข้ามาให้เราตั้งชื่อบทสนทนาตรงนี้เนาะอันนี้เราเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะคะก็ให้เราพิมพ์คำว่าโปรโมชั่นไปส่วนประโยคที่ลูกค้าชอบถามเกี่ยวกับโปรโมชั่นนอกจากคำว่าโปรโมชั่นแล้วลูกค้าก็อาจจะถามว่า มีโปรอะไรบ้าง เราก็สอนบอทในฝั่งซ้ายไปนะคะใส่เป็นประโยคหลายๆประโยคได้เลยนะคะส่วนฝั่งขวาถ้าเราต้องการสร้างหน้าตาแบบนี้ก็ให้เราเลือกปุ่ม list menu นะคะแล้วก็ใส่รูปภาพใส่คำอธิบายให้เรียบร้อยนะคะส่วนปุ่มกดตัวนี้ถ้าเรากดเพิ่มปุ่มไป นะคะแล้วเรา ตั้งชื่อให้ปุ่มกดปุ่มนี้เช่นสั่งซื้อ แล้วนะคะเราเลือกเป็นบริการร้านค้าครบวงจร นะคะ เราเลือกหมวดหมู่ที่ต้องการหรือว่าสินค้าทั้งหมดที่เรามีนะคะแล้วเรากดบันทึกนะคะแสดงว่าถ้าลูกค้าเนี่ยกดปุ่มสั่งซื้ออันนี้นะคะบอทเนี่ยจะพาไปยังสินค้าในร้านเราทั้งหมดนะคะ ถ้าลูกค้าตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะให้เรากดบันทึกได้เลยค่ะ แล้วเรามาลองทดสอบบอทกันนะคะว่าถ้าเราพิมพ์คำว่าโปรโมชั่นลงไป บอทเนี่ยนะคะก็จะตอบกลับมาเป็นรูปภาพแล้วก็ปุ่มกดต่างๆนะคะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะสไลด์เลื่อนดูได้สวยงามนะคะแล้วถ้าลูกค้ากดสั่งซื้อล่ะ ก็จะพาไปยังหน้าร้านค้านะคะบนแชทของเรานะคะที่เราใส่สินค้าต่างๆในหัวข้อบริการร้านค้าครบวงจรลงไปให้ลูกค้าสั่งซื้อได้เลย อันนี้จะเป็นหน้าตาของลูกค้าที่ใช้อยู่บน Messenger นะคะส่วนนะคะหน้าตาที่ใช้บน Instagram นะคะเราลองเข้าไปพิมพ์ได้เลยค่ะคำว่า promotion พอเราพิมพ์คำว่า promotion นะคะบอทก็ตอบมาเหมือนกันนะคะขึ้นตามภาพเลยว่ามีสไลด์ให้เราสไลด์ซ้ายขวาไปมานะคะกดปุ่มสั่งซื้อนะคะบอทก็โชว์ร้านค้าบนแชทนะคะแสดงว่าวันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเข้ามาที่ Instagram ของเราก็สามารถที่จะเลือกซื้อสินค้านะคะบนแชทได้เลยสะดวกมากๆนะคะ ก็ สำหรับคำถามคำตอบของตัวแชทบอทตัวนี้ค่ะเราสามารถมาเพิ่มคำตอบได้เรื่อยๆเลยเนาะในหัวข้อบทสนทนาถ้าเรามีคำตอบ แปลกใหม่เข้ามาเราก็มาแค่เพิ่มตัวบทสนทนานะคะเราก็ใส่คำถามคำตอบลงไปนะคะแค่นี้เนี่ยเราก็ได้คำตอบของแชทบอทที่ใช้งานได้จริงแล้วค่ะที่พิเศษมากๆเลยนะคะก็คือตัวบอทบน IG สามารถที่จะเลือกการตอบแยกช่องทางได้นะคะการตอบแยกช่องทางนี้ก็คือสามารถใช้ได้ในกับแพ็กเกจ Advanced นะคะก็คือเลือกได้ว่าจะตอบบน Facebook Line หรือว่า Instagram ให้ตอบแตกต่างกันได้นะคะ
ใครอยากให้เราสอนตัวต่อตัว หรือช่วยตั้งค่าให้ ก็ปรึกษาเราได้นะ